สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราปลูกฝรั่งไส้แดงได้ประมาณ สอง เดือน เราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องบำรุงเขาแล้วค่ะ เราจะบำรุงให้เขาแตกยอดไว มีลำต้นที่แข็งแรงค่ะ เพราะเราปลูกเพื่อการค้าค่ะ ถ้าเราไม่บำรุงเขาเลยต้นเขาก็จะเติบโตได้อย่างช้ามากเลยค่ะ ส่วนปุ๋ยที่เราจะบำรุงเขานั้นเราก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ ซึ่งปุ๋ยขี้วัวก็จะมีธาตุอาหารที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราจะกระตุ้นเขาด้วยปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ เราใช้สูตร สิบหก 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 ค่ะ และเราจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เพื่อย่อยธาตุอาหารทั้งหมดค่ะ เราก็เริ่มมาบำรุงเขากันเลยค่ะ เริ่มจากการพรวนดินก่อนเลยค่ะ การที่เราพรวนดินเพื่อที่จะให้เวลาที่เราใส่ปุ๋ยไป เขาก็จะดูดซึมลงไปยังรากอย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อพรวนดินเสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลยค่ะ เราจะโรยรอบๆโคนต้นค่ะ เราก็จะโรยพอประมาณค่ะ เพราะต้นเขายังไม่ใหญ่ค่ะ ต้นเขายังเล็กอยู่ ก็ยังโรยไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วเราจะตามด้วยปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ โรยรอบๆโคนต้นค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขาโตไวและแตกยอดออกมาให้เรางามค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอเขาก็จะช่วยกระตุ้นทั้งต้น ใบและดอกเลยค่ะ เมื่อเรารดน้ำเราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปค่ะ เราจะกะพอประมาณค่ะ เพื่อให้เขาย่อยธาตุอาหารทั้งหมดที่เราใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็รดน้ำเขาให้ชุ่มเลยค่ะ ต้นฝรั่งของเราก็จะดูดซึมได้อย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ เขามีการแตกยอดที่ดีมากค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ ทำให้เขาโตเร็วค่ะ เพราะฝรั่งไส้แดงก็จะใช้เวลาประมาณ หก เดือน เราก็จะได้เก็บผลผลิตเขาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ